อ้าวนะโมเข้าโรงเรียนวิชาหมุนห่วงแล้วนะคะนี่ อ่า เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆอ้วน วันนี้เริ่มเรียนวิชาหมุนห่วง ว่าจะเก่งไหมเอ่ยอ่ะจื้อจึ้งจึ้งจึ้ง มือมือไหมหมุนมือมึงมือคือบ่หมุนเนาะ นุ้ยจึงจึงจึง จะเก่งไหมต้องรอดูนะคะนี่ ขั้นตอนนี้ฝึกก่อนนะคะนี่ฝึกก่อนยังไม่โอเคนะคะเริ่มเรียนนะคะนี่เริ่มเรียนนะ เริ่มเรียนวิชาหมุนห่วง
โอ้ยจะได้ยังพ่อกินอย่างเดียว
ขอกินอย่างเดียว
โอ้ดีดิ
ทีไม่ต้องลุก
เอาเรียนก่อนเรียนก่อนเอิญ
บ่
ดูไปนำ
เออม้วนเออม้วนม้วนเออม้วน
อ้าวขั้นตอนฝึกเรียนวิชานี้นะคะ
ม้วนดีจะได้เยี่ยมจากขาเนี่ยแนวคิดแต่มัน
แง่ไว้เลยแง่ไว้เลยอ่ะจริงจริงจริง
ม้วนเออเออเออ ม้วนดีๆม้วนดี ม้วนเออม้วนม้วน
เออ วิชานี้อาจจะฝึกยากแน่น้อยๆ
อ่ะ มันยังคุ้นประเด็นน้ำมันดีบนนี้ดิ บนนี้ดิบนบนแม่
แต่พออย่างนี้ย่ำเขาติสอนลูกกันไปตั้งแต่ตัว
ม้วนเออม้วนเออเออเออม้วนม้วนเออม้วนเออเออเออ กองจะหูมันขาด บนหาอยากจะได้สั่งคนเดียว บนนี้ดิบนนี้ บนเออบนแม่
หมุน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 
ม้วนเออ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 เออ
เออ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 
เออ
เออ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  โยกน้ำในแม่ใส่หัวจึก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 ได้ไหม อิ่มแล้วก็ง่วงเด้อบัด
ไปนอนได้ตาลมึงก็ตาล
บนนี้ดิ
นะโมมีแผน
ม้วนเออม้วนเออ
เอ
ม้วนไหมม้วนไหม
อ
ม้วนเออม้วนม้วนเออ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 
มึงไปวันนี้
บนบนบนม้วนดีดิ
พญากุ้นมาจับมือมึงบัดนี้มือหมุนพร้อมเพิ่นยังใส่หัวเพิ่นยังเฮ็ดมือให้
เออเออเออ
เออเออเออไป
หมุนเออเออโยก
เออเออเก่ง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 
หมุนเออโยกโยก
เออเออเออได้ละได้ละเอาเอาอีกเอาอีก
มันมีกระลาบอยู่เนาะ
มันมีขลามามี โยกโยก
เอ้ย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 
ไปซื้อให้คนมาอยู่จะไปซื้อให้
โยกเออ
เออ
ว่าจะตายแล้ววันจะมานิมนต์หลวงพ่อเอง
เออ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 โอ้โอ้เก่ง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 
ย่องไปได้หรือมึงนี่ แต่ว่าจะเต้นท่านี่แหละ เต้นกันเต้นท่านี่ ยก
เออ
ยก
เออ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 
ยกยกแล้วยก
เออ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 
เอายกหมุนหมุน
เก่งเก่งเก่งอ่ะหมุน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 
เดี๋ยวผมกินอีกจะได้มัก
หมุนกันหมุนกัน
หมุนเร็วหมุนเร็ว
เนี่ย
เออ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 
ยกเออยก ยกดีเออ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 หมุนหมุน
เออ เออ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  เก่ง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  ให้รางวัลคนเก่ง
อ่ะยก
หมุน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 
เออ
เอาเลยโชว์น้ำโยกน้ำจริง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 
เออ
จริงจริงจริง
หมุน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 
จริง
เก่ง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 
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บ่บ่งาม
เดี๋ยวบางงามบางงามจริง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 
เออ
ยกยกเออ
เออเออ
เอามีเผือกไหม
อืม
อ่าเอาเผือกแก้วหนึ่งเอาหมูยกยก
จริงจริงจริง
ยก
จริงจริงจริง
แม่เออแล้วก็ที่หาได้ที่กินจะไหนเบิ้ง
งอแงแล้วงอแงแล้ว
สูงเออสูง
ยกยก
จริงจริงจริง
จริงจริง
จริงจริง
ยกดีดิ
จริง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 
หมุนก่อนหมุนก่อน
เลยว่าน้อยหงามหนู
มาถอย ถอยถอย
ถอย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 จำไว้นี่อู้นักเรียนนี่
ยกเลยยก
ขอ
ยกเลยยกเออยก ยกดีดียกเออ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  มือนี่ก็ยกสูงสูงเลย
ยกงอแห้งผุดเนาะบ่บ่ย่อแต่เดี๋ยวไปไป
เออยกยกเออยกยกเออยก ยกเออยกยกเอยกหมุน หมุนดีดีเอาหมุนยก
หมุนหมุนหมุน
ยกเอยกยกเอยกยกเอยกยกเออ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 
ไปลุยไปพอเลย ไปหา
เออเออ
เออเออ
เบิ้งแน่หาอะไรได้สิเฮ็ดสิไปกินได้
หาถูกเลย
ของหินหนาพี่เออ เอา
หมุนเร็วหมุนหมุนหมุน
แน่แน่แน่
งอแงงอแง
หมุนอย่างก่อนเนี่ย มา หมุนหมุนหมุน
เออเออเออ
หมุนดิ